ショーが始まる物語になっていくよ。光と空の記録のすべて Rising but rising どこへだって行ける自由の翼、今は信じてる。
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime One TV นะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ ANIME NEWS นะครับผม รายการนี้เพื่อจะหา anime ภาคต่อ หรือว่า anime ใหม่ หรือว่าภาคต่อหรืออื่นๆอีกมากมายสำหรับ anime ข่าวสารในวันนี้ครับผม สำหรับคลิปข่าวสารสำหรับข่าวสาร anime ในวันนี้ก็คือปรมาจารย์ดาบนั่นเองครับ กำลังจะทำภาค2แล้วนะครับ โอ้โห ใครที่รอคอยมาแสนนานยาวนานอยากดูต่อ ผมบอกเลยว่า จะได้ดูแล้วนะครับ เดือนซัมเมอร์นี้ใครรอดูปรมาจารย์ดาบนะครับผม ถ้าใครยังไม่รู้จักเรื่องนี้ ผมบอกเลยว่าทุกคนลองเปิดใจดูนะครับ สนุกมากๆ การต่อสู้ก็มันด้วยนะครับผม อ่ะ ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องราวของเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องราวโคตรจะสั้นๆเลยครับผม เรื่องราวก็จะเกี่ยวกับเบริลกาเลนันครับ ซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเป็นคุณลุงแก่ๆเลยอ่ะ อายุ น่าจะ 30 ได้แล้วมั้ง เพราะว่าเขาแก่มากๆเลย เบริลกาเลนันเนี่ยเขาเป็นปรมาจารย์ดาบ เขาสอน เขามีโรงฝึกเป็นของตัวเองก็คือเขาก็ได้ถูก อะไรอะลูกศิษย์ชวนไปที่เมืองกรุงไปสอนดาบให้ที่ ในเมืองนั่นเองนะครับผม ซึ่งเรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับผม anime เรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมาก ทุกคน ก็ลองเปิดใจดูบ้างนะครับ anime เรื่องนี้จะ ทำซีซั่น2แล้ว ผมบอกเลยลองเปิดใจดูนะครับ สนุกมากๆ มีการประจนภัยเอ่ย มีการฝึกลูกศิษย์ยังไง เขาโอ้โห เรื่องนี้เขาทำออกมาดีหมดเลย ก็คือ anime เรื่องนี้ถือว่าใครชอบ anime เรื่องนี้รอติดตามได้เลยครับ ซีซั่น2ใกล้จะมาแล้วด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นข่าวที่ผมดีใจมากๆ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ Anime One TV ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
不安になってどうしたらいいの、わかんなくって迷うこともあるけど、そんな時もきっとあなたがいてくれれば前を向けるんだ。こんな気持ちになるの。